หัวเฮ้ยยบยบยบ นี่ตายหนึ่งคน สองนี่นี่โอ้ยเจ็บนี่นี่ นี่นี่ บุกตำรวจด้วยนี่ตาย เฮ้ เฮ้โรงพยาบาลนี่นี่นี่ไหนตำรวจกล้ามานี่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  พบปังนี่ตาย ยกกลางโรงพยาบาลเลย ยิงยิงนี่ตำรวจนี่ ตำรวจ ไหนวะ ไหนตำรวจนี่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  ปังปังปังตีบหน้านี่ยิงซ้ำนี่ หาหาหา หาหานี่โรงพยาบาลเลย อยู่ไหนวะ นี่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 ตำรวจตำรวจเฮ้ย อยู่ไหนวะ ยิงตายหมดเลย โรงพยาบาล เฮ้ยยังมีอีก นี่นี่นี่ นี่อยู่ไหน ยิงให้หมด ไหนอีกซาก นี่นี่นี่ตาย ตายผู้ชมครับ เกมนะครับ นี่ อยู่ไหนวะ เดิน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 นี่ นี่ตำรวจนี่ นี่ บุกตำรวจเลยฮ่า ตำรวจนี่นี่นี่ นี่นี่นี่หยบหยบเหรอหยบเหรอ หยบเหรอตายชาติไม่เหลือ อยู่ไหน อยู่ไหน หาเจอ เจอเวลาหน่อย ปังปังปังนี่ ปังปังโอ้ยหยบหยบ โอ้ยยิงไม่ถูกนี่ค่าสมอง อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ปัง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  ตีบ นี่ นี่ ตาย ตาย ปัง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 นี่ ตาย ตายอยู่ไหนวะ อืมนี่มือปืนของกู นี่ ตำรวจยิงยิงโง่เว้ย สไต นี่มือยบ ปั๊บจูหน่อยอ๋อมันไปไหนวะ หายเจอ หายเจอ อ๋อตีบยิงซ้ำนี่ นี่ นี่อยู่ไหน อยู่ไหนวะ นี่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  อืมอยู่ไหนวะ มา หามานี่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  อืม อยู่ไหน โอ้ยเลือดเต็มเลยกูเนี่ย โอ้ยเต็มเลยกู นี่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  นี่ กูไม่ตีเว้ยนี่กาเทพกูยิงเลยเฮ้อ นี่ ปั๊บ ปัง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 โว้ย ไหน ไหน อยู่ไหนวะ อืมกระตีบจกเลย กระตีกับจกเลย นี่ นี่เต็มคอตายเรียบร้อย ยังยังมีอีก อยู่ไหนวะ หาเจอ นี่ นี่ มึงโจ๊กเหรอไม่เอาเลยเว้ย อืมนี่ นี่ นี่ นี่นี่ ตายเรียบร้อยยังอยู่ไหนวะ หาเจอ นี่ ฮ่าฮ่า นี่ ลูกสมัยแม่งเว้ย ยิงแม่น ฮะ นี่นี่นี่ นี่นี่ ปืนสิบกเว้ยฮะปืนสิบกโอ้โห นี่ ยิงซ้ำนี่ นี่ นี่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  ยิงเลยยังมีอีกยังมีอีก กล้ามา ไหนตำรวจ นะตำรวจกูไปเป็นโจรเว้ย นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่มือปืน มือปืนโคตรประกาศ ฮ่าฮ่า นี่ต้องโชว์หน่อยนี่ นี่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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนวะ ต้องโชว์หน่อย นี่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 ตาย อืมกลับมา อยู่ไหนวะ ปัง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 นี่ยิงยิงเอ อ่าปืนนี้ระบบเลยยบยบเฮ้ยรัวตำรวจยิง ยัง เฮ้ยยบยบก่อนนี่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  โจหน่อย ปังตกแล้วฮ่าฮ่า ไหน ไม่เห็นด้วยเฮ้ยอยู่ไหนวะ หายตัวเฮ้ย หายเจอเฮ้ยยิงกูสองคนสองคนนี่นี่นี่สองคนนี่ อืม อยู่ไหนวะ ไหน ไม่เห็นด้วย นี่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  ต้องจูสักทีเว้ย สุดยอดเว้ย นี่ นี่ วับ หนึ่งสองสามสี่ สี่นัด สี่นัด ปั๊บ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 โอ้ย อีกที่หนึ่งสองสามโอ้ยไม่ใช่ เป็นรัวเลย นับก่อน ยังนี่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  ยัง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 ไม่จบยังไม่จบ โอ้โห ยิงเลย อยู่ไหนวะ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนขึ้นรถไปแล้วกู นี่ไปแล้ว เฮ้ยตำรวจยิงมาโอ้ย ดักรอเหรอ ยิงมา นี่ก่อนนี่ก่อน เฮ้ย นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนซับปั๊บ เฮ้ ตำรวจไม่มา ฮิฮิ